สวัสดีค่ะ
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 โอ้โหยืนใกล้ดิฉันขนาดนี้ <laughs> วันนี้เราไม่ได้มายิ้มสวยๆอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชม จากที่เห็นปัญหาของลูกค้าส่วนใหญ่ในการนอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่นอนจะแข็งไป
หรือว่านุ่มไป
ทำให้เราเกิดอะไรคะคุณปวดหลังนะคะเพราะปกติแล้วเราทำงานเราก็เมื่อยอยู่แล้วเนาะ
นอนแล้วปวดหลัง ค่ะ
แล้วพอมานอนอีกสร้างความเมื่อยอีกไม่โอเคแน่นอน
ค่ะ ใช่เพราะการนอนหลับคือการพักผ่อนนั่นเองค่ะ
ถูกต้องพูดอีกก็ถูกอีก <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะดิฉันมีสินค้าค่ะ Mattress City มาแล้วไม่ได้มาอย่างเดียว มานำเสนอสินค้าแน่นอนอย่างที่คุณรู้
อ่า
แต่ว่าวันนี้คุณรู้ใช่ไหมคะว่าสินค้าอะไรที่เราจะมานำเสนอ
เอ
อะไรนะ
อะไรนะอ๋อนึกออกแล้วเป็น
อะไรคะ
topper นั่นเองเป็น Lotus Topper
ใช่ ใช่ค่ะวันนี้เรามี
ค่ะ
topper ที่มหัศจรรย์
อ่ะมหัศจรรย์ยังไง
มหัศจรรย์ตรงที่ว่าจ่ายหลักพันแต่ได้ความสบายหลักแสน
โอ้โหอะไรจะคุ้มค่าขนาดนั้น
ใช่เรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นอะไร
ค่ะ
topper ของเราทะดา
ตัวนี้นี่เอง
ตัวนี้นี่เองค่ะ topper นะคะ MicroLatex จากโลตัสนะคะ ทำไมดิฉันถึงต้องมาเคลมขนาดนี้คะเพราะว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยเป็นคุณสมบัติจากยางพาราเบลเยียมเลยเขาชื่อว่า MicroLatex นะคะยางพารา 100% ที่เรารับประกันเลยว่าคุณจะได้ยางพาราดีคุณภาพดีแน่ๆเพราะเบลเยียมมันเยี่ยมจริงๆกับคุณคะ
โอ้โห ฉันขอพิสูจน์ว่านอนได้จริงเหรอ
นอนได้จริงค่ะเดี๋ยวดิฉันให้คุณเนี่ยได้ขึ้นไปนอนเลยสัมผัสกันจริงๆเลยลองขึ้นไปเลยค่ะอย่ารอช้าขึ้นไปเลยค่ะตอนนี้ค่ะนาทีนี้ไม่ต้องเกรงใจกันแล้วค่ะ
นอนเลย อ่า ไม่เกรงใจแล้วนะคะ
สัมผัสเป็นไงคะคุณดูนะคะขนาดเตียงเนี่ยไม่ยุบเลยเพราะฉะนั้นดิฉันจะขึ้นไปนอนอีกสักคนหนึ่งดีไหมคะ ดูความยืดหยุ่นของเขาดูความยืดหยุ่นของเขาโอ้โห คุณดูสิคะดูด้านข้างสิคะแน่ไม่สะทกสะท้านดิฉันเดียวกันเนี่ยเกือบ200 โลนะสองคนนี้
ยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงโอเค
เอายังไม่ถึงโอเคค่ะ ดูนะคะเป็นไงบ้างคะคุณหลังจากที่สัมผัสได้นอนลงไปแล้ว
มันนุ่มมากจริงๆค่ะ
โอ้โหทำไมถึงนุ่มขนาดนี้คุณรู้ไหมคะ
อ้าวทำไมมันถึงนุ่มอะคะ
เพราะมันเป็น MicroLatex อย่างที่ย้ำไปแล้วทำไมมันถึงนุ่มขนาดนี้มันเป็นยางพาราจากเบลเยียมเลยคุณโอ้โหดิฉันจะให้ดูว่าทำไมมันถึงยืดหยุ่นขนาดนี้
อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปยืดหยุ่นขอถามหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมคะ ว่าอะไรคะ
เฮ้ยแล้วเป็น topper อย่างเงี้ยแล้ววางบนที่นอนมันไม่เลื่อนนะคะคุณ
คุณไม่ต้องกลัวค่ะเพราะเรามีตรงนี้เลยค่ะ
ตรงไหน
นี่ไงคะ
โอ้โห
นวัตกรรมสุดยอด เราสามารถยัดขอบเตียงรัดขอบเตียงได้เลยอย่างนี้
อ๋อแบบนี้
แล้วถ้าเกิดว่าคุณเลือกไซส์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพอดีกับเตียงเลยค่ะ
โอเค
ก็จะรัดขอบเตียงไม่ต้องกลัวว่าคุณจะดิ้นไปดิ้นมาขยับไป
ไม่หลุดแน่นอนโอเค
ผ่าน 3 ผ่านค่ะ
ได้เลยอันนี้ฉันพร้อมควักเงินจ่ายแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนค่ะ
ทำไมอะคะ
ยังไม่หมดแค่นั้นคุณให้ดูความ
อ่ะยังมีอะไรอีก
ยังมีความยืดหยุ่นอย่างที่เราบอกไป
โอ้โห
เรามาดูกันดีกว่าคุณลองม้วนเลยดีกว่าดิฉันไม่อยากพูดพร่ำทำเพลง
ม้วน ทำไมต้องม้วน
เพราะว่าดิฉันให้ดูความยืดหยุ่นคงตัวและคืนรูปนะ
อ่ะ ให้ดิฉันม้วนไปตรงนู้นเลย
ม้วนไปทางนู้นเลย
ม้วนแล้วนะคะ
ม้วนไปเลยค่ะนี่นะคะเราจะทำการม้วนยางพาราไมโครลาเทคจากเบลเยียมให้ดูนะคะ ม้วนเสร็จแล้วนะคะ
ม้วนแล้วกลับบ้าน
นี่ดูนะคะว่าเราสามารถม้วนเก็บได้พกพาได้ขึ้นรถลงเรือเราพาไปได้หมดปล่อยเลยค่ะ
ปล่อยนะคะ
ไอ้ปล่อยตึง
ปล่อย
ดูความยืดหยุ่นของเขาเถอะเด้อ
โอ้ มันสุดยอดมากๆเลย
คืนรูปไม่หักถ้าเป็นยางพาราไม่แท้แน่นอนว่ามันพับอย่างนี้ไม่ได้นะคะหักค่ะ
โอ้
แน่นอนว่าตรงนี้นอกจากจะความยืดหยุ่นทำไมเรานอนนุ่มสบายแล้วเนี่ยเรามีอันนี้ด้วยค่ะเนื้อผ้า คุณลองดูสิคะทำไมเราจึงนุ่มขนาดนี้คะมันเป็น cotton knit นะคะจากเบลเยียม นุ่มสบายไหมคะ
นิ่มมากเลยค่ะนิ่ม
ดูสิคะ เราคัดสรรแม้กระทั่งว่าขนาดผ้าใยผ้าเนื้อผ้านะคะมุมเราไม่ขาดแน่นอน ทีนี้คุณอยากรู้แล้วอย่างว่ามันดีขนาดนี้ข้างในจะเป็นยังไง
ข้างในเอ๊ะเมื่อกี้คุณบอกมาแล้วนี่ว่าข้างในเป็นยังไง
ยังบอกไม่หมดเลยค่ะ
อ้าว ทำไม
เพราะจะกรีดให้ดูกันสดๆเลย
กรีดได้ด้วยเหรอคะ
ทั้งหลังนี้เลยค่ะเราจะ
กรีดเลยแหวกได้
แหวกให้ดูข้างในเลยใช่
เฮ้ยจริงปะ
จริงค่ะ
แหวกได้ด้วย
อยากดูหรือยัง
อยากดู
ต้องไปดูกันค่ะ เอาละค่ะคุณคะ
ค่ะว่าไงคะ
พร้อมหรือยังคะดูเนื้อในกันเลยดีกว่าค่ะคุณมีอุปกรณ์มาหรือยังคะ
พร้อมพร้อมดูได้ นี่มาแล้วค่ะ
น่าชิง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 ถ้าอย่างนั้นตัดเลยค่ะท่านผู้ชมคงอยากดูแล้ว
ตัดเลยนะ
เรามาตัดให้ดูสดๆเลย ดิฉันรับประกันนะคะว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยไม่มีการมาตัดให้คุณดูเนื้อในกันขนาดนี้นะคะดิฉันค่ะ Mattress City นำเตียงนะคะ topper ของโลตัสมาตัดให้คุณดูฉับๆให้ดูเนื้อในเลยว่าของเขาเนี่ยดีจริงๆค่ะคุณคะตัดเลยค่ะว่าแล้วชับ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 นี่ ดูนะคะดูชั้นเนื้อผ้าของเขาแค่แวบแวบแวมแวมที่เรากำลังตัดให้คุณนะคะว่าแล้วแหวกเลยค่ะโอ้โห นี่คือชั้นเนื้อผ้า นะคะและนี่คือข้างในค่ะยางพาราไมโครลาเทค 100% นะคะข้างในจะเป็นอย่างนี้ นี่ดูสิคะคุณภาพของเขาดีขนาดไหนที่เห็นเนื้อยางพาราสวยขนาดนี้นะคะเขาผ่านกระบวนการ micro compression นั่นเองค่ะนี่ดูนะคะเบลเยียมมันเยี่ยมจริงๆนะคะทีนี้เนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าคุณจะได้ยางพาราที่ไม่แท้ไปเพราะตรงนี้ 100% และจากเบลเยียมเท่านั้นค่ะ
โอ้โหคุณภาพดีขนาดนี้ดิฉันมี100,000 บาทซื้อได้ไหมคะ
คุณคะไม่ต้องถึง 100,000 บาทก็ซื้อได้ค่ะคุณมีเพียงแค่ 3,599 บาทคุณก็ซื้อที่นอนหลังนี้ ใช่ค่ะคุณซื้อ
3,599 บาท
topper ถังนี้ไปได้เลย
โอ้โห ได้ทั้งอันเลยใช่ไหม
ได้ทั้งอันเลยค่ะคุณยกกลับบ้านไปได้เลยแต่ไม่ต้องยกกลับบ้านเรามีบริการส่งฟรีค่ะ
อันงั้นยกกลับบ้าน เฮ้ยส่งฟรีไปอีก
ใช่ค่ะเราส่งถึงบ้านคุณเลยค่ะคุณลูกค้า เห็นอย่างนี้แล้วนะคะต้องรีบมาจับจองที่ Mattress City ที่เดียวกำลังจัดโปรโมชั่นอย่างนี้อย่ารอช้ารีบเข้ามานะคะสำหรับวันนี้เรามีสินค้า topper มานำเสนอแล้วรอบหน้าเราจะมีสินค้าอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา Mattress City สวัสดีค่ะ
แมทเทซิตี้สวัสดีค่ะ